เรื่องเล่าฮีลใจกับ Healing Mind Podcast สวัสดีครับคุณผู้ฟัง Healing Mind Podcast ทุกคนนะครับวันนี้นะครับ Healing Mind Podcast ก็จะนำเรื่องเล่าฮีลใจมาฝากทุกคนนะครับชื่อเรื่องว่าบะหมี่น้ำหนึ่งชาม วันที่ 31 ธันวาคมซึ่งเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ร้านบะหมี่ฮอกไก่บนถนนซัปโปโรการกินบะหมี่โซบะในคืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้นเป็นประเพณีของชาวญี่ปุ่นด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ร้านบะหมี่ขายดีในวันสิ้นปีร้านฮอกไก่นี้ก็เช่นกันในวันนี้คนแน่นร้านแทบทั้งวันจนกระทั่งถึงเวลา 22 นาฬิกาคนก็เริ่มน้อยลงโดยปกติแล้วบนถนนสายนี้คนจะแน่นขนาดไปจนถึงเช้าตรู่แต่วันนี้ทุกคนต้องรีบกลับบ้านเพื่อไปต้อนรับปีใหม่กันดังนั้นถนนสายนี้จึงปิดร้านเร็วกว่าปกติเถ้าแก่ของร้านฮอกไก่เป็นคนซื่อและเถ้าแก่เนี้ยก็เป็นคนอัธยาศัยใจคอดีในคืนวันส่งท้ายปีเก่าพอลูกค้าคนสุดท้ายกลับไปในขณะที่เถ้าแก่เนี้ยกำลังจะปิดร้านประตูร้านก็ถูกเปิดออกมาอย่างเบาๆมีผู้หญิงคนหนึ่งพาเด็กชายสองคนคนหนึ่งอายุประมาณ6ขวบกับอีกคนหนึ่งอายุประมาณ10ขวบเข้ามาในร้านเด็กชายทั้งสองคนสวมชุดกีฬาใหม่เอี่ยมเหมือนกันทั้งสองคนส่วนหญิงคนนั้นสวมโอเวอร์โค้ทลายสก๊อตเก่าๆเฉยๆเชิญนั่งครับเถ้าแก่ร้องทักทายออกมาหญิงคนนั้นเอ่ยปากอย่างขลาดกลัวว่าขอบะหมี่น้ำสักชามได้ไหมคะเด็กชายสองคนที่อยู่ข้างหลังสบตากันอย่างไม่ค่อยสบายใจนักได้ค่ะได้ค่ะทำไมจะไม่ได้ล่ะคะเชิญนั่งก่อนค่ะแล้วเถ้าแก่ก็พาพวกเขาไปนั่งที่โต๊ะเบอร์2ซึ่งเป็นโต๊ะที่ชิดกำแพงแล้วตะโกนบอกไปทางห้องครัวว่าบะหมี่น้ำหนึ่งชามบะหมี่น้ำหนึ่งชามเนี่ยนะครับก็จะมีบะหมี่แค่หนึ่งก้อนเถ้าแก่คิดแล้วก็ใส่บะหมี่เพิ่มไปอีกครึ่งก้อนต้มบะหมี่ได้ชามเบ้อเริ่มเถ้าแก่เนี้ยและสามแม่ลูกต่างก็ไม่รู้เรื่องสามแม่ลูกนั่งล้อมชามบะหมี่กินกันอย่างอร่อยอร่อยกินพลางก็พูดพลางทานเถอะครับลูกคนพี่พูดแม่ทานหน่อยสิครับลูกคนน้องพูดไปก็คีบบะหมี่ให้แม่กินไม่นานก็กินบะหมี่หมดชามจ่ายเงินไป150เยนแล้วทั้ง3คนก็ชมว่าขอบคุณมากค่ะบะหมี่อร่อยมากพร้อมกับค้อมตัวเล็กน้อยแล้วก็ลาจากไปขอบคุณมากค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะทั้งเถ้าแก่และเถ้าแก่เนี้ยต่างก็กล่าวขอบคุณทำงานไปวันแล้ววันเล่ายุ่งตั้งแต่เช้าจรดเย็นและแล้วก็ผ่านไปอีก1ปีวันที่31ธันวาคมก็เวียนมาครบรอบอีกครั้งหนึ่งในวันส่งท้ายปีเก่าร้านบะหมี่ฮอกไก่ก็ยังคงขายดีและดูเหมือนจะขายดีกว่าปีที่ผ่านมาสองตายายยังคงยุ่งวุ่นวายกับการค้าขายและแล้ววันที่วุ่นวายก็จบสิ้นลง 22 นาฬิกากว่าในขณะที่เถ้าแก่เนี้ยกำลังจะปิดร้านอยู่นั้นประตูร้านก็ถูกผลักออกเบาๆผู้ที่เข้ามาก็คือหญิงวัยกลางคนกับเด็กชายสองคนพอเห็นเสื้อโอเวอร์โค้ทที่เก่าและเชยเถ้าแก่เนี้ยก็นึกขึ้นมาได้ว่าเป็นลูกค้าคนสุดท้ายในวันส่งท้ายปีเก่าของปีที่แล้วนั่นเองขอบะหมี่หนึ่งชามได้ไหมคะได้ค่ะ ได้ค่ะ เชิญนั่งตามสบายนะคะ เถ้าแก่เนี้ยนำพวกเขาไปนั่งที่เดิมที่เคยนั่งเมื่อปีที่แล้ว โต๊ะเบอร์2ตะโกนไปพลางว่าบะหมี่น้ำหนึ่งชาม เถ้าแก่รับคำพลางจุดเตาที่เพิ่งจะดับไปพลาง ได้ครับบะหมี่น้ำหนึ่งชาม เถ้าแก่เนี้ยแอบไปพูดที่ข้างหูของเถ้าแก่ว่านี่ตาแก่ต้มบะหมี่ให้พวกเขา3ชามไม่ได้เหรอไม่ได้ทำแบบนั้นจะทำให้พวกเขาอายและไม่สบายใจรู้ไหมสามีตอบพลางแล้วโยนบะหมี่อีกครึ่งก้อนลงไปในหม้อที่น้ำกำลังเดือดพล่านเดินไปยืนข้างภรรยาแล้วก็ยิ้มภรรยาก็พูดขึ้นว่าเห็นเธอซื่อๆทึ่มๆไม่นึกเลยว่าจิตใจก็ดีเหมือนกันนะฝ่ายสามีเดินไปตักบะหมี่ชามใหญ่ที่กลิ่นหอมชวนน่ากินชามนั้นแล้วให้ภรรยายกไปให้ทั้งสามแม่ลูกนั่งล้อมชามบะหมี่กินไปพลางคุยไปพลางเสียงคุยของสามแม่ลูกดังถึงหูของตายายหอมจังเลยยอดไปเลยอร่อยจริงๆถ้าปีหน้ามากินได้อีกก็ดีนะสิกินเสร็จก็จ่ายเงินไป150เยนแล้วสามแม่ลูกก็เดินออกจากร้านฮอกไก่ขอบคุณค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะมองตามหลังสามแม่ลูกจนลับหายไปสองตายายก็ยกเรื่องสามแม่ลูกมาพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกไปได้ระยะหนึ่งในวันสิ้นปีของ3ปีมานี้กิจการของร้านฮอกไก่สองตายายต่างก็ยุ่งจนไม่มีเวลาคุยกันแต่พอเลย 21 นาฬิกาไปแล้วสองตายายก็เริ่มกระวนกระวายใจขึ้นมาพอถึง 22 นาฬิกาพนักงานในร้านต่างก็รับอั่งเปาแล้วก็แยกย้ายกันกลับพอคนกลับไปเจ้าของร้านทั้งสองก็ช่วยกันเอาป้ายราคาบะหมี่ในร้านที่เขียนไว้ว่าบะหมี่ชามละ200เยนที่แขวนไว้ตามผนังทั้งหมดพลิกกลับหลังแล้วช่วยกันเขียนใหม่ว่าบะหมี่ชามละ115เยน30 นาทีเถ้าแก่เนี้ยก็เอาป้ายจองแล้วไปวางไว้บนโต๊ะเบอร์2เหมือนกับว่าจะมีเจตนารอแขกที่ลูกค้าออกจากร้านไปหมดแล้วถึงจะมาอย่างนั้นแหละ 22:30 น.ในที่สุดสามแม่ลูกก็ปรากฏตัวขึ้นพี่ชายสวมเครื่องแบบมัธยมของรัฐแห่งหนึ่งน้องชายสวมเสื้อแจ็คเก็ตที่พี่ชายสวมเมื่อปีก่อนดูหลวมและไม่พอดีตัวเด็กทั้งสองโตขึ้นมากส่วนผู้เป็นแม่ก็ยังคงสวมเสื้อโค้ทลายสก๊อตที่ทั้งเก่าและเชยแถมสีซีดตัวเดิมเชิญค่ะเชิญค่ะเถ้าแก่เนี้ยกล่าวทักทายอย่างมีน้ำใจเมื่อมองใบหน้าอันยิ้มแย้มและท่าทางต้อนรับอย่างเต็มที่ของเถ้าแก่เนี้ยทำให้ผู้เป็นแม่นั้นเปล่งคำพูดออกมาอย่างงกงกเงินเงินว่ารบกวนช่วยทำบะหมี่น้ำให้สัก2ชามได้ไหมคะได้ค่ะเชิญนั่งทางนี้ค่ะเถ้าแก่เนี้ยนำแม่ลูกไปนั่งอย่างโต๊ะเบอร์2แล้วรีบเอาป้ายจองออกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วตะโกนบอกไปทางครัวว่าบะหมี่น้ำ2ชามได้ครับบะหมี่น้ำ2ชามได้เดี๋ยวนี้แหละครับเถ้าแก่พลางตอบพลางโยนบะหมี่ลงไปในหม้อน้ำ3ก้อน สามแม่ลูกกินไปพูดไปดูแล้วเหมือนมีความสุขกันมากสองสามีภรรยาที่ยืนอยู่หลังโต๊ะทำบะหมี่ได้รับรู้ถึงความสุขที่พวกเขาได้รับกันในใจก็พลอยเบิกบานไปด้วยลูกรักวันนี้แม่ต้องขอบคุณลูกๆเป็นอย่างมากขอบคุณทำไมครับเรื่องเป็นอย่างนี้คือคุณพ่อของลูกที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปได้ทำให้คนอีก8คนได้รับบาดเจ็บและทางบริษัทประกันก็ไม่รับผิดชอบในส่วนนั้น ในช่วงหลายปีมานี่ทำให้เราต้องจ่ายเงินเดือนละ 50,000 เยนทุกเดือนเอ๊ะเรื่องนี้ก็ทราบกันอยู่แล้วนี่ครับผู้เป็นพี่ตอบส่วนเฒ่าแก่เนี้ยได้แต่ตั้งใจฟังอย่างเงียบๆอยู่หลังโต๊ะทำอาหารแต่เดิมนั้นเราต้องชำระหนี้ไปจนถึงปีหน้าเดือนมีนาคมแต่ตอนนี้เราได้ชำระหนี้ไปหมดแล้วจริงๆเหรอครับแม่จริงสิจ๊ะเป็นเพราะว่าพี่ชายของลูกขยันส่งหนังสือพิมพ์ส่วนตัวลูกเองก็ช่วยแม่ซื้อกับข้าวทำอาหารทำให้แม่ไปทำงานอย่างเต็มที่ทางบริษัทจึงได้ให้เงินเบี้ยขยันพร้อมทั้งเงินโบนัสพิเศษอื่นๆอีกจึงทำให้วันนี้สามารถชำระในส่วนที่เหลือได้หมดว้าวแม่ครับพี่ครับอย่างนี้ก็วิเศษสิครับแต่ว่าต่อไปขอให้ผมได้ช่วยทำอาหารต่อไปเถอะนะครับผมก็จะส่งหนังสือพิมพ์ต่อนะครับไอ้น้องชายเราต้องร่วมแรงร่วมใจกันสู้หน่อยแล้วนะขอบใจลูกๆทั้งสองมากขอบใจจริงๆแม่ครับผมกับน้องก็มีความลับอยากจะบอกกับแม่เหมือนกันครับคือในวันอาทิตย์วันหนึ่งของเดือนพฤศจิกายนโรงเรียนของน้องได้แจ้งให้ผู้ปกครองไปเยี่ยมชมนักเรียนในห้องเรียนในวันพบผู้ปกครองคุณครูของน้องยังได้แนบจดหมายมาอีกหนึ่งฉบับว่าเรียงความของน้องได้ถูกคัดเลือกให้เป็นตัวแทนของฮอกไกโดเพื่อไปแข่งขันเรียงความทั่วประเทศนี่ผมได้ยินมาจากเพื่อนๆของน้องนะครับผมถึงทราบดังนั้นในวันนี้ผมจึงไปเป็นตัวแทนแม่ไปร่วมงานวันพบผู้ปกครองของน้องจริงเหรอลูกแล้วต่อมาล่ะหัวข้อที่คุณครูให้เรียงความคือความปรารถนาของข้าพเจ้าน้องได้เอาเรื่องของบะหมี่น้ำหนึ่งชามมาเขียนเป็นเรียงความแล้วยังได้อ่านต่อหน้าทุกคนด้วยเรียงความเขียนว่าหลังจากที่คุณพ่อประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จึงได้ทิ้งหนี้สินให้เรามากมายเพื่อที่จะชำระหนี้คุณแม่ต้องทำงานดึกดื่นหามรุ่งหามค่ำทุกวันแม้แต่เรื่องของผมที่ต้องไปส่งหนังสือพิมพ์น้องก็ยังเอาไปเขียนเลยยังมีอีกน้องยังเขียนถึงในคืนวันที่31ธันวาคมพวกเราสามแม่ลูกได้มาล้อมวงกันกินบะหมี่น้ำอร่อยมาก3คนกินบะหมี่แค่ชามเดียวคุณตาคุณยายเจ้าของร้านยังกล่าวขอบคุณพวกเราอีกแล้วยังอวยพรวันปีใหม่ให้พวกเราอีกเสียงเหล่านั้นเหมือนกับว่าให้กำลังใจให้เข้มแข็งที่จะยืนหยัดมีชีวิตอยู่ต่อไปพยายามปลดเปลื้องหนี้สินทั้งหลายของคุณพ่อให้หมดให้เร็วที่สุดด้วยเหตุนี้น้องจึงได้ตัดสินใจว่าโตขึ้นน้องจะเปิดกิจการร้านบะหมี่แล้วจะต้องเป็นเจ้าของร้านบะหมี่ยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นอีกด้วยแล้วยังจะให้กำลังใจแก่ลูกค้าทุกคนขอให้มีความสุขครับขอบคุณครับสองตายายเจ้าของร้านบะหมี่ที่ยืนฟังอยู่ตรงหลังโต๊ะทำบะหมี่จู่ๆก็หายตัวไป พวกเขาไม่ได้หายไปไหนเลย เพียงแต่คุกเข่ากันอยู่ใต้โต๊ะ ในมือถือปลายผ้าขนหนูกันคนละข้าง พยายามซับน้ำตาที่ไหลไม่ยอมหยุด เหมือนทำนบพังนั้นอย่างไม่ลดละ พอน้องอ่านเรียงความจบ คุณครูก็พูดว่า วันนี้พี่ชายได้มาเป็นตัวแทนของคุณแม่ ดังนั้นขอเชิญพี่ชายขึ้นมากล่าวอะไรสักหน่อยค่ะ จริงหรือลูก แล้วลูกทำอย่างไรล่ะ ก็มันกระทันหันเกินไป ตอนแรกๆก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี ผมจึงพูดว่าขอบคุณทุกๆคนที่เอาใจใส่น้องผมเป็นอย่างดี ผมต้องไปจ่ายตลาดซื้อกับข้าวกลับมาหุงหาอาหารทุกวัน ดังนั้นในเวลาที่เพื่อนๆทุกคนมีกิจกรรมกันในตอนเย็น ก็มักจะอยู่ร่วมกิจกรรมต่างๆไม่ได้ เพราะต้องรีบกลับบ้าน เมื่อเป็นอย่างนี้คงจะทำให้ทุกคนวุ่นวายกันพอสมควร เมื่อครู่นี้ตอนที่ได้ยินน้องอ่านเรียงความเรื่องบะหมี่น้ำหนึ่งชาม ผมรู้สึกอายมาก แต่พอได้เห็นน้องยืดอกอ่านเรียงความเรื่องบะหมี่น้ำหนึ่งชาม ด้วยเสียงอันดังนั้นจบ จึงได้รู้สึกถึงความรู้สึกอายจริงๆว่าเป็นอย่างไร หลายปีมานี้ความกล้าของคุณแม่ที่จะสั่งบะหมี่น้ำหนึ่งชามเพื่อกินกัน3คนนั้น ผมกับน้องจะไม่มีวันลืมเป็นอันขาด ผมและน้องจะต้องขยันและดูแลแม่เป็นอย่างดี และผมขอฝากน้องของผมให้ทุกคนช่วยดูแลด้วยครับสามแม่ลูกกุมมือกันเงียบๆตบไหล่กินบะหมี่หมดอย่างมีความสุขกว่าทุกๆปี จ่ายเงินไป300เยน กล่าวขอบคุณ ค้อมตัวลงเคารพและเดินออกจากร้านไป มองตามหลังสามแม่ลูกไป เจ้าของร้านจึงได้รู้สึกว่าปีนี้ได้ผ่านไปเร็วจริงๆ พร้อมกับกล่าวว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ และแล้วก็ผ่านไปอีกปีหนึ่ง พอถึงเวลา 21 นาฬิกาทางร้านฮอกไก่ก็วางป้ายโต๊ะจองไว้บนโต๊ะเบอร์ 2 และเฝ้ารอคอยการมาเยือนของสามแม่ลูกเช่นเคย แต่ในปีนี้3คนแม่ลูกไม่ได้มาปรากฏตัวที่ร้านเลย ปีที่2 ปีที่3 โต๊ะเบอร์ 2 ก็ยังคงว่างอยู่เช่นเดิม สามแม่ลูกไม่ได้มาที่ร้านฮอกไก่อีกเลย กิจการของร้านฮอกไก่ดีมาก เรียกว่าดีวันดีคืนเลยทีเดียว ภายในร้านมีการตกแต่งร้านใหม่ โต๊ะเก้าอี้ก็มีการเปลี่ยนใหม่ จะมีก็แต่โต๊ะเบอร์ 2 ที่เก็บรักษาไว้เหมือนเดิม นี่มันเรื่องอะไรกัน ลูกค้าหลายคนต่างก็ถามด้วยความกังขา เถ้าแก่เนี้ยก็เลยเล่าเรื่องบะหมี่หนึ่งชามให้แก่ลูกค้าฟังโต๊ะเก่าตัวนั้นวางอยู่กลางร้านเหมือนกับว่าเป็นการให้กำลังใจตัวเองอย่างหนึ่ง และไม่แน่ว่าวันใดวันหนึ่ง ลูกค้าทั้งสามอาจจะกลับมาอีก พวกเขาหวังว่าจะใช้โต๊ะเก่าตัวนั้นในการต้อนรับลูกค้าทั้งสามของเขา โต๊ะเบอร์2ตัวนั้นเปลี่ยนเป็นชื่อว่าโต๊ะแห่งความสุข ลูกค้าต่างก็พูดต่อๆกันไป มีนักเรียนหลายคนอยากเห็นโต๊ะตัวนี้ถึงขนาดที่ว่านั่งรถมาจากที่ไกลแสนไกล มากินบะหมี่และเจาะจงที่จะนั่งโต๊ะตัวนี้ผ่านไปวันที่31ธันวาคมไปอีกหลายหลายปีเจ้าของร้านในละแวกใกล้เคียงร้านฮอกไก่พอถึงวันสิ้นปีหลังจากปิดร้านแล้วก็มักจะมารวมตัวกันฉลองโดยการกินบะหมี่ที่ร้านฮอกไก่กินไปพลางก็รอเสียงระฆังส่งท้ายวันสิ้นปีเก่าไปพลางแล้วทุกคนก็ไปวัดเพื่อไหว้พระด้วยกันเป็นธรรมเนียมมา 5-6 ปีแล้วในวันนี้พอเลย 21:30 น.ไปแล้วเจ้าของร้านขายปลามาถึงก่อนพร้อมทั้งนำซาซิมิมาด้วยต่อจากนั้นก็มีคนมาเรื่อยๆเป็นระยะบ้างก็เอาเหล้ามาบ้างก็เอาอาหารกับแกล้มมาปกติแล้วจะรวมตัวกันได้ประมาณ 20-40 คนต่างก็คึกคักกันมากทุกคนที่มานั้นต่างก็รู้ตำนานเกี่ยวกับโต๊ะเบอร์2ทุกคนก็พยายามไม่เอ่ยถึงมันแต่ในใจต่างก็คิดว่าวันนี้โต๊ะจองตัวนั้นไม่มีคนที่พวกเขาเฝ้ารอมานั่งมันคงจะว่างเปล่าเพื่อส่งท้ายปีเก่าอีกเช่นเดิมพวกเขาบ้างก็กินเหล้าบ้างก็กินบะหมี่บ้างก็เข้าเข้าออกออกพอเตรียมกับข้าวกับแกล้มต่างก็กินกันไปคุยกันไปพูดเรื่องการค้าบ้างคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้แม้แต่น้ำทะเลขึ้นลงในระยะนี้บ้านไหนมีเด็กเกิดใหม่ก็จะนำมาพูดคุยในวงสนทนาคุยมันทุกๆเรื่องจนเหมือนกับว่าเป็นครอบครัวเดียวกันเวลาผ่านไปจนถึง 22:30 น.ทันใดนั้นเองครับประตูร้านก็ถูกผลักออกเบาๆทุกคนในร้านหยุดพูดคุยกันสายตาทุกคู่มองตรงไปยังประตูร้านชายหนุ่มสองคนยืนสง่าในชุดสูทสากลพาดโอเวอร์โค้ทไว้บนแขนพอเห็นว่าผู้ที่มาเป็นใครทุกคนก็รู้สึกว่าบรรยากาศเริ่มผ่อนคลายลงและเริ่มสนทนากันต่อไปอย่างคึกคักในขณะที่เฒ่าแก่เนี้ยกำลังจะพูดว่าขอโทษค่ะที่นี่เต็มหมดแล้วค่ะเพื่อปฏิเสธลูกค้าที่ไม่ได้รับเชิญอยู่นั้นก็มีหญิงคนหนึ่งสวมชุดกิโมโนเดินเข้ามายืนระหว่างกลางของชายหนุ่มทั้งสองทุกคนในร้านแทบจะหยุดหายใจเมื่อได้ยินคุณนายนั้นพูดว่ารบกวนช่วยทำบะหมี่ให้3ชามได้ไหมคะทันทีที่เฒ่าแก่เนี้ยได้ยินสีหน้าก็เปลี่ยนไปทันทีเวลาผ่านไป10กว่าปีแล้วภาพของสามแม่ลูกในความทรงจำกับภาพของสามแม่ลูกอยู่ตรงหน้าเธอพยายามจะนำทั้งสองภาพมาวางซ้อนกันเฒ่าแก่ที่ยืนตะลึงอยู่ที่โต๊ะทำบะหมี่ชี้นิ้วไปยังทั้งสามแม่ลูกพวกคุณพวกคุณเขาพูดได้เพียงแค่นั้นคำพูดทุกคำจุกอยู่ที่คอชายหนุ่มหนึ่งในสองคนเห็นท่าทีของเฒ่าแก่เนี้ยที่ทำอะไรไม่ถูกก็เลยพูดกับเฒ่าแก่เนี่ยว่าพวกเราสามแม่ลูกที่เมื่อ14ปีก่อนในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มาสั่งบะหมี่น้ำหนึ่งชามทานกัน3คนไงครับและพวกเราก็ได้รับกำลังใจจากบะหมี่น้ำชามนั้นพวกเราจึงสามารถยืนหยัดมาถึงวันนี้ได้ หลังจากนั้นก็อพยพครอบครัวไปอาศัยอยู่กับยายที่อำเภอชิกะ ปีนี้ผมสอบผ่านได้เป็นนายแพทย์แล้ว ตอนนั้นผมเป็นแพทย์ฝึกหัดที่แผนกกุมารเวชที่โรงพยาบาลเกียวโต ปีหน้าเดือนเมษาก็จะย้ายมาประจำที่โรงพยาบาลกลางของซัปโปโรแล้ว วันนี้พวกเราก็เลยแวะมาที่โรงพยาบาลเพื่อทำความรู้จักและฝากเนื้อฝากตัว แล้วเลยไปไหว้สุสานของคุณพ่อ ส่วนน้องชายที่ครั้งหนึ่งเคยใฝ่ฝันว่าจะเป็นเจ้าของกิจการร้านบะหมี่นั้น ขณะนี้ได้ทำงานในธนาคารเกียวโต ได้เสนอความคิดที่เลิศเลออย่างหนึ่งก็คือ ปีนี้ในวันส่งท้ายปีเก่า พวกเรา3คนแม่ลูกจะมาเยี่ยมคารวะเจ้าของร้านฮอกไก่ด้วย สองตายายฟังไปพลาง พยักหน้าไปพลางด้วยน้ำตาคลอเบ้า เฒ่าแก่ร้านขายผักที่นั่งอยู่ตรงหน้าประตู พยายามใช้แรงอย่างเต็มที่ที่จะกลืนบะหมี่คำที่คาอยู่ในปากลงไป แล้วลุกขึ้นยืนพูดว่า อ้าว เฒ่าแก่ เป็นอะไรไปล่ะ อุตส่าห์เตรียมการมาตลอด10ปีเพื่อเฝ้ารอคอยวันนี้ โต๊ะจองตัวนั้นไง ที่พวกเฒ่าแก่จองให้ลูกค้าที่จะมาตอนหลัง10โมงของคืนวันสิ้นปีไง รีบๆต้อนรับพวกเขาสิ เร็วเข้า ในที่สุดเฒ่าแก่เนี้ยก็ได้สติตบไหล่ของเฒ่าแก่ร้านขายผัก แล้วพูดว่ายินดีต้อนรับค่ะ เชิญนั่งข้างในค่ะ นี่ตาเฒ่าบะหมี่น้ำ3ชามโต๊ะ2 เฒ่าแก่ที่ยืนตะลึงอยู่ก็รีบปาดน้ำตาแล้วรับคำว่าครับบะหมี่น้ำ3ชาม หากดูกันตามจริงแล้วนะครับ สิ่งที่เฒ่าแก่ร้านบะหมี่ทั้งสองได้ให้ไป มันไม่ได้มีค่ามากมายอะไรเลย มันเป็นแค่เพียงบะหมี่ไม่กี่ก้อน คำพูดที่จริงใจแล้วก็ให้กำลังใจเพียงไม่กี่คำ รวมทั้งคำอวยพรที่ว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ก็เท่านั้นเองครับ แต่มันกลับให้ผู้ที่ถูกความจริงอันโหดร้ายบีบให้จมอยู่ในสถานการณ์คับขัน ได้สามารถกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เรื่องนี้สอนให้เรารู้ครับว่าอย่าพยายามมองข้ามตัวเอง ตัวเราเองสามารถมีอิทธิพลต่อสิ่งแวดล้อมให้น่าอยู่ได้ บางทีมันอาจจะเป็นแค่เพียงความใส่ใจ ความห่วงใยอันจริงใจของคุณเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ก็สามารถนำพาเอาแสงสว่างอันเจิดจรัสอย่างไม่มีขีดจำกัดมาสู่โลกได้ ด้วยเหตุนี้นะครับ ความหวังความใฝ่ฝันที่แรงกล้าของพวกเราอย่ามัวเห็นแก่ตัวหรือว่าเสียดายมันอยู่เลยนะครับ หวังว่านับแต่บัดนี้เป็นต้นไป พวกเราสามารถที่จะมอบหัวใจแห่งความรักและความเมตตาที่เราอาจเก็บไว้ในใจมาเป็นเวลานานแสนนานนั้น มอบให้กับคนอื่นด้วยความเต็มใจ จุดประกายแห่งความสว่างแก่โลก ถึงแม้จะเป็นแสงเพียงริบหรี่เท่านั้น แต่สำหรับคืนอันหนาวเหน็บ อันเย็นเยือกของฤดูหนาว มันเป็นประกายแห่งความอบอุ่น และแสงสว่างอันสุขสกาวจริงๆ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นครับ แล้วก็ทำให้คนญี่ปุ่นรู้สึกประทับใจมานานนับไม่ถ้วน ดังนั้นจึงมีคนพูดกันครับว่าใครที่ฟังเรื่องนี้แล้วไม่มีใครเลยที่จะไม่หลั่งน้ำตาให้ถึงแม้คำพูดนี้ออกจากเกินจริงไปบ้างนะครับแต่ก็มีคนจำนวนมากเลยที่ได้ฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึกประทับใจจริงๆจนน้ำตาร่วงและน้ำตาที่ร่วงรินเหล่านั้นมันไม่ใช่น้ำตาจากความรันทดใจแต่เป็นน้ำตาที่หลั่งให้แก่ความประทับใจต่อความห่วงใยอย่างจริงใจและน้ำใจไมตรีอันกว้างขวางที่มอบให้แก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันผมไม่ทราบจริงๆครับว่าต้นเรื่องนี้มาจากไหนนะครับแต่ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของเรื่องบะหมี่น้ำหนึ่งชามไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับคิดว่าคงเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังนะครับผมชื่นชอบเรื่องราวนี้มากคิดว่าคุณผู้ฟังก็คงชื่นชอบเช่นกันอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจนะครับและกดแชร์ให้คนที่เรารักอยากได้ยินได้ฟังเรื่องราวดีๆเช่นนี้พบกันใหม่ EP หน้านะครับผมชวลิต เรนูพันธ์จากลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามสวัสดีครับ